เห็นว่าปัจจัยสำคัญในการสร้างรายได้เข้าชุมชนเนี่ยก็คือการแปรรูปวัตถุดิบหรือว่าสิ่งที่มีอยู่ในชุมชน แล้วก็การหาตลาดเพื่อขายต่อนะครับ เช่นเดียวกับความพยายามของชาวบ้านที่อำเภอโกสัมพีนครจังหวัดกำแพงเพชรครับ คุณศันสนีย์พลอยวิไลได้ไปพบว่านอกจากจะมีผลิตภัณฑ์เพื่อขายแล้วครับ ยังสามารถที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาที่ชุมชนแห่งนี้ได้อีกด้วยครับ
สินค้าการเกษตรแปรรูปที่เป็นผลผลิตจากสวนถนอมวงศ์ตำบลโกสัมพีอำเภอโกสัมพีนคร
ทั้งแดงเขาก็เขาก็มีกลิ่นของเขาอยู่แต่ปีนี้
จังหวัดกำแพงเพชร แปรรูปโดยชาวบ้านในพื้นที่ จำหน่ายที่สวนถนอมวงศ์แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรโดยไม่ต้องหาตลาดนอกชุมชน
รถอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาเนาะเพราะซึ่งจะเร็วๆนี้แหละที่เราจะพัฒนากันเนาะ
รวมตัวเป็นกลุ่มวิสาหกิจแปรรูปผลิตภัณฑ์การเกษตรสวนถนอมวงศ์
จะชมเราอยู่ตลอดจะสั่งต่อเนื่องค่ะ แล้วก็เอากล้วยที่แก่จัดเอามาบ่มบ่มเสร็จแล้วก็
ภายใต้แนวคิด ของเตือนใจวิชิตประธานกลุ่ม ที่ต้องการสร้างงานให้กับคนในชุมชน
ว่ามันไม่ได้คุณภาพเราไม่สามารถนำมาแปรรูป
ทั้งผู้สูงอายุและกลุ่มแม่บ้านที่ว่างงาน
แรงงานในชุมชนใช่ไหมคะเพื่อที่จะ ไม่ให้เขาออกไปทำงานไกลบ้าน แล้วก็เขาก็จะมีรายได้เพื่อเลี้ยงครอบครัวค่ะของเขาเองแล้วก็ได้ดูแลผู้ปกครองดูแลพ่อแม่ หลักๆคือสามัคคีกันก่อน แล้วก็ให้ความร่วมมือกันให้ชุมชนมีรายได้เข้มแข็งแล้วก็ พึ่งพาที่อื่นน้อยที่สุด แล้วก็สร้างงานในชุมชน
มีงานทำประจำอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็รายได้เพิ่มขึ้น อีกอย่างที่ดีก็คือแบบใกล้บ้าน <laughs> ถ้าใครอยากจะ เอาพืชผักสวนอะไรเงี้ยมาขายที่นี่ก็รับค่ะ จะได้มีรายได้เพิ่มจะได้ไม่ต้องไปไกลๆอะไรแบบเนี้ย
นอกจากผลิตภัณฑ์แปรรูปที่สร้างรายได้แล้ว ภายในพื้นที่ สองร้อย ไร่ ยังเปิดให้นักท่องเที่ยวได้นั่งรถอีแตนชมภายในสวนเกษตรผสมผสาน ปลูกพืชไม้ผลนานาชนิด จับกระแสการท่องเที่ยวเชิงเกษตร ขณะที่ทางหน่วยงานภาครัฐ ทั้งสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัด ส่งเสริมด้านการผลิตสินค้า สำนักงานเกษตรจังหวัดกำแพงเพชร ส่งเสริมด้านการเกษตรให้ได้มาตรฐาน และการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยว
สวนถนอมวงศ์แห่งนี้ก็เป็น จุดท่องเที่ยวเชิงเกษตรของอำเภอโกสัมพีนคร ซึ่งเราก็ได้มาส่งเสริมในเรื่องของการจัดการสวนเกษตร ในขณะเดียวกัน เราก็ได้มา ช่วยในการพัฒนาในเรื่องของจุดเช็คอิน นะครับ โดยกรมส่งเสริมการเกษตรได้มาสนับสนุนงบประมาณในการทำจุดเช็คอิน นะครับ เรื่องของสถานที่ท่องเที่ยว นะครับ ซึ่ง ทำให้ เกษตรกรหรือประชาชนที่อยู่ ในบริเวณนี้หรือผู้ที่มาท่องเที่ยวเนี่ย ได้รับประโยชน์จากแหล่งท่องเที่ยวตรงนี้
แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรสวนถนอมวงศ์เปิดรับนักท่องเที่ยวตลอดทั้งปี ซึ่งปีที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวเข้ามาไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน คน ทำให้แต่ละเดือนสมาชิกกลุ่มมีรายได้เฉลี่ย หนึ่งหมื่น บาท นอกจากนี้ยังกระจายรายได้สู่ผู้สูงอายุในชุมชน เดือนละ สามพัน ถึง สี่พัน บาท ศันสนีย์พลอยวิไล ไทย พี บี เอส รายงาน